2 3 4 5 พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ จะได้อัญเชิญ นะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ประดิษฐานไว้ที่บริเวณหน้าตักนะครับของ พระพุทธรูปสมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับนี่ องค์เก่านี่2 เมตรกว่าๆนะครับ เกือบ3 เมตรนะครับ แต่ว่าองค์ใหญ่ที่จะสร้างครอบนะครับ5 เมตรกว่าๆนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนี้นะครับ องค์ที่จะสร้างใหม่นะครับ ครอบองค์พุทธรูปองค์เก่านะครับ
เอาแต่ดอกบัวเขาล่ะ
นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
น้ำปูก่อนเนี่ยเว้ยเนาะ เห็นไหม
<laughs>
เรียนตัว
วิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเรอปราจิตปันดังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคาป โต ปโมทติสุนัข ตังสุมังคารังสุปภาตังสุโห จิตังสุขโนสุโมโห โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตเท ปทาคิเน โพธิยามู